สวัสดีครับทุกท่านครับเมื่อนี้นำพาทุกท่านมาที่บ้านหนองแค ตำบลหนองแคอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ
นำพาทุกท่านมาเบิงอดีตเรือดังของบ้านหนองแค นี่คือเรือสินสมุทร เรือลำนี้เคยเป็นเรือโบราณขนาด สามสิบ ฝีพายมาก่อนครับ โดยเรือลำนี้ซื้อมาจากบ้านม่วงมูล อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ เรือลำนี้เป็นเรือไม้พะยอม หรือว่าไม้ขยอมบ้านเฮาครับ ช่วงที่เป็นเรือโบราณ เรือลำนี้มีชื่อเสียงโด่งดัง เคยไปทำการแข่งขันหลายสนามครับ และสนามที่สำคัญเคยเป็นแชมป์สนามเมืองอุบลราชธานี สมัยยังคงเป็นเรือโบราณ ซึ่งการเดินทางมาแข่งขันเรือเมืองอุบลสมัยก่อน จะต้องนำเรือลงแม่น้ำมูลและพายเรือมา ผ่านอำเภอราศีสไลย อำเภอย่างชุมน้อย อำเภอกันทรารมย์ อำเภอวารินชำราบ จังสิเข้าสู่โตเมืองอุบลราชธานี โดยสมัยก่อนเจ้าภาพจะมารอรับอยู่ท่าเรือ และนำฝีพายทั้งเบิดไปร่วมรับประทานอาหารตอนแลงและฟังกฎกติกาก่อนจะร่วมทำการแข่งขันในมือถัดมา และเรือลำนี้ได้แชมป์สนามอุบลราชธานีสมัยเป็นเรือโบราณ ตอนนี้เรือลำนี้ได้ผ่านการปรับปรุงทำสาวใหม่มาหลายรอบครับ โดยครั้งแรกเฮ็ดสาวใหม่โดยช่างนิจังหวัดร้อยเอ็ด และครั้งที่สองไปทำสาวใหม่อยู่ราชบุรี และครั้งที่สามทำสาวใหม่จากช่างอินทรีสกลนคร นี่คืออดีตเรือดังอีกลำหนึ่งของอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบัน เรือลำนี้บ่ได้ลงทำการแข่งขันมาร่วมสิบปีแล้ว ผมสอบถามผู้ใหญ่บ้านบ้านสวนสวรรค์ ซึ่งเดิมบ้านสวนสวรรค์คือบ้านหนองแค ก่อนแยกมาตั้งหมู่บ้านเป็นบ้านสวนสวรรค์ ให้ข้อมูลว่า เรือลำนี้บ่ได้ลงทำการแข่งขัน เนื่องจากขาดฝีพาย เช่นเดียวกันกับเรือของบ้านสวนสวรรค์ ถามว่าปีนี้มีโอกาสหรือในอนาคตมีโอกาสจะได้ลงทำการแข่งขันบ่ เพิ่นบอกว่ายังบ่ฮู้ว่าจะได้ลงทำการแข่งขันบ่ เพราะน้องๆลูกหลานสมัยนี้บ่เล่นเรือและหาฝีพายยาก ลุ้นกันต่อไปครับว่าเรือลำนี้จะมีโอกาสโลดแล่นในสนามอีกหรือบ่ หรือสิเหลือไว้แค่ความทรงจำ นี่คืออดีตเรือดังของบ้านหนองแค อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ เรือสินสมุทรครับ